มึงอะเป็นใครวะ กล้าดียังไงมาเข้าเขตกูได้วะ เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันโดนกระตืบหรอก พวกเราแค่จะมอบโอกาสแสนสนุกให้ พวกคุณ แสนสนุกกับผีมึงดิ มึงเลียนแบบ Squid Game มึงเลียนแบบ Squid Game เพราะฉะนั้นกูจะฆ่ามึง ใช่แล้ว เอาเลยเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง จ้า รู้จักธานอสเปล่า ธานอสแรปเปอร์จากเกาหลีอ่ะ เอาไป ธานอสเขาแพ้สิ่งนี้ เขาแพ้ส้มแต่เราไม่มีส้ม เราไม่มีส้ม เราใช้มีด แทง แทงจู่เลย เฮ้ยบังอาจมาแทงจู่เพื่อนข้าได้ไงเพื่อนข้าเป็นคนดี จัด แม่ครับมันแทงจู่ผม เอชช่วยไม่ได้เอช กูรอฟัน เฮ้ย เอามาเลยจะแค่หนึ่ง รู้ไหมอ่ะผม รับประทานนอตนะแต่ไม่รับโชว์หรอก ในที่สุด ไอ้เรื่องห่วยๆนี่มันก็จบไปแล้ว เอ๊ะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเลย คงไม่ใช่อย่างที่คิดหรอก ว้าว สรุปแล้วใครผิดกันแน่ครับ พิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์เอ้ย สามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าใครผิด แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ